Zoo na, hnub no yog hnub vas thib nees nkaum plaub na, lub kaum hli. Peb lug peg tsev mas nws kuj no kawg hab na.
อ่า อย่าอย่าอย่ามาcái gì rồi
Yuav lug ต่อเติมครัว
cái gì
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลา
นี่มันไหลตัว
กลับมาบ้านกลับมาต่อเติมครัวนะคะ
นี่มันไหลเลย
ยังไม่เสร็จเลย ไม่รู้ว่าสิ้นเดือนจะได้ไปขายของหรือเปล่า
นี่มันไหล
หนาวมาก หนาวจนเสียง เสียงไม่มีแล้วเนี่ย เสียงแหบหมด เจ็บคอ อันนี้ก็คือบ้านของเรานะคะ ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ อาจจะไม่สวยและไม่เลิศหรูอย่างของคนอื่นเขา แต่ว่าสำหรับคนจนๆอย่างเรา ก็ถือว่าโอเค
อ่ะพี่
อันนี้ก็กำลังต่อประปานะคะ ตั้งต่อเออต่อเลยเนอะจริงๆหนังชออะไรไม่หนาวเหรอ
หนาวได้ไงเนี่ยเหงื่อเนี่ย
<laughs> คนทำงานร้อน แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะเป็นไงบ้างอากาศที่บ้าน
เย็นหนาว
อันนี้ก็คือครัวของน้องชายนะคะอย่าไปตัวนั้นจะเอาตัวรู้ใจหมอนะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของน้องสะใภ้นะคะ เล็กๆขายถูกๆนะคะ ถ้วยละสิบบาท เอ้ย ถ้วยละสิบห้าถึงยี่สิบบาทนะคะจะพาไปดูถนนนะคะ อันนี้คือวัดนะจ๊ะในเดี๋ยวรู้วัดเนอะวิวก็จะประมาณนี้นะคะฉันดูตั้งแต่เอจอดติจ้องเต้เนอะแล้วกลางตีน่ะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นถนนไปโรงเรียน ไปได้หลายทางนะคะ ไปไร่ก็ได้นะคะ ไปตลาดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆของน้องสะใภ้นะคะ Lúc chạy này bảo cái gì hả? Nhỏ. Để cơ chế bù con chó liu. <laughs> 那点头就啷个鸟就那带不的，还没木con chó，那点要个要老几颗补补好了，那个补一片几刀的nó nè.
个把这真的嘛，点点点点，叫点头给攞nó咋？
没有。
讲就嘛攞咯，一点啲nó啊，不止nó，cái cũng đang chơi cũng hay cho nó chỉ nó mà mà
我还头嘛有点啷个么，并没得，头嘛就头你弄吼，就么可为哈头嘛，落地落地跳跳我虚行嘛，没得咪多的跳有的老一起嘛，人家混脚被接， <laughs> 轮间光过ไป哦。มีคมมากเลยมันฉันมันเจหิงมันก็หรอ <laughs> โอ้เตาไฟโอ้เตาหน่วยก็หอมด้วยสู้ลมแรงมากจะได้กินไหมเนี่ย เราก็ทอดสามชั้นให้น้ำมันออกก่อน เราค่อยใส่หมูส่วนที่เป็นหมูเนื้อแดงเข้าไป
Tao
อืมต้อง อืม เนี่ยลิ้นมองนะ <laughs> แตงดอยนะคะ จะมาผ่าแล้วก็ขูดใส่น้ำตาล กินกับหมูทอดอร่อยมากเลยนะ พูดภาษาไทยเผื่อพี่ขวัญดูจะได้รู้เรื่อง พูดไม่ชัดไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดของแตงกวาดอยนะคะ เอาไปปลูกได้หน้านี้แก่แล้ว มันก็ เอาเม็ดออกก่อน ก่อนเนี่ย อืม อืมไป อืมไปไปพูดต่อไป ตอนนี้หมูก็เหลืองได้ที่แล้วนะ ใส่รสดีนิดนึงแล้วก็พอแล้ว รอ กินได้เลย หอมหอม
<coughs> ก็ว่าเจ้าcho cho làn ha tu làn này ngặt lý tôi nóพี่ฮะchoพี่พี่เนาะว่าเจ้าไม่งัดlý tôi cho ไอ้นอ ขอบคุณนะคะพี่พี่ๆที่เอาแตงโมมาให้กินนะคะแล้วก็ขอบคุณหลานที่เอาแตงมาให้กินนะ ที่อุตส่าห์เอาแตงมาให้กิน อยู่แต่กรุงเทพไม่มีเวลาปลูกไม่ได้กินแต่เวลากลับบ้านก็ยังมีพี่น้องใจดีเอามาให้กินนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปให้พาย ไรเนอะไม่เป็นน้ำหมอแก
เราก็จะมาจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะ ว่าจำดาวไปละชินจีสาวเลยหนอนะ เพื่อนใช้เป็นหนอชินจีด้วยเลย ค่ะย่าวิดีโอ。